สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 22 นะครับพฤศจิกายนนะครับปี 2568 นะครับพวกเรานะครับแก๊งเดอะแกนนะครับก็กำลังที่จะออกทริปนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อตามล่าหาฝันนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาไปชมบรรยากาศดีๆนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่อำเภอบ้านบึงนะครับแล้วก็ที่หนองรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการออกทริปในครั้งนี้กันนะครับ การออกเดินทางในครั้งนี้นะครับเราก็ออกจากหมู่บ้านเดอะแกนนะครับอยู่ที่อำเภอพานทองนะครับตำบลหนองหงนะครับก็ขับมาที่อำเภอบ้านบึงนะครับ ข้ามสะพานนะครับข้ามฝั่งมานะครับฝั่งภูเขานะครับที่เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านไร่วรวาสแถวหนองรีนะครับ บรรยากาศนะครับก็เย็นสบายครับอย่างที่เห็นครับตอนช่วงเช้านะครับนี่ครับวิวภูเขานะครับวิวต้นหญ้านะครับมันก็จะได้บรรยากาศที่ดีแบบนี้นะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับที่ออกทริปในครั้งนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์บ้านๆง่ายๆครับเป็นเวฟนะครับเป็นฟีโน่เป็นฟีลาโน่เป็นดีมคุรุสภานะครับก็เอามอเตอร์ไซค์ที่มีนะครับในหมู่บ้านเนี่ยใครมีก็ขับมาเลยฮะไม่เน้นรถสวยรถหรูนะครับเน้นความสนุกและมีความสุขเท่านั้นนะครับ เสียงลมแรงมากเลยนะฮะถ้าคนได้ยินเสียงอยู่ครับเด็กๆก็ชอบมากเลยครับสำหรับการตากอากาศตอนเช้าแบบนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับร้านไร่วรวาสครับเราก็จอดรถด้านหน้าร้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นอย่างไร และตอนนี้นะครับเราถึงร้านไร่วรวาสแล้วครับนี่ร้านไข่ลวกนะครับอยู่แถวแถวหนองรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ มากินไข่ลวกนะ อะไรของเด็กมาแล้ววันติน ของเด็กมาแล้วค่ะ ตัวเด็กตัวเด็ก
อันนี้ของเรานะ
บรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะเป็นสไตล์ 90 วินเทจแบบนี้แหละครับร้านนี้นะครับก็จะมีของกินมากมายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมทีเด็ดของร้านนี้ครับนี่ครับไข่ลวกของแท้ นี่วิธีการจัดแก้วนะครับต้องจัดแบบนี้ ไข่ลวกในหม้อนะครับ นี่ของแท้ อ๋อเป็นสูตรต้องจุ่ม น้ำอุ่นก่อน นี่ครับ
ร้อนร้อนไปใหญ่เลย
วันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณกี่ฟองครับ
ไม่แน่นอนจ้ะ
ประมาณ300ถึงไหมฮะ
ไม่ถึง
<laughs> นี่
ตอนนี้
ที่นี่นะครับรับคนละครึ่งด้วยนะฮะ หนึ่งแก้วจะได้ไข่ กี่ฟองนะครับ
สามฟองก็ได้ค่ะ
สองฟองสามฟองก็ได้นะครับแล้วแต่ ยอดเลย ไข่ลวกมาเสิร์ฟแล้วนะครับนี่ไข่ลวก สุดยอดเลย นี่ครับไข่ลวก
อามดกินเอามัน
นี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะว่ารสชาติเหมือนเดิมไหม อือหือ นะฮะ อืม เรา
แม่เอากลับยังไงอ่ะ น่าจะเหมา ให้เขาไปส่งหน้าบ้านเปล่า
เช้ามา นะครับขับรถอากาศดีๆจบด้วยไข่ลวก
บอกว่าออกมาใส่ชุดทหารเต็มยศ
มาสิใครด้วยอยู่ อันนี้คือของผู้ใหญ่ขอเชิญฟัง
กินไข่ลวกเหรอคะ อร่อยอร่อยไหม ชอบไหม เยี่ยมเยี่ยมไหม
สั่งได้ไหมอ่ะ
จะกินอีกเหรอ นี่ครับ
โอ้นั่งก่อนนั่งก่อนพี่ให้
ทริปนี้นะครับก็เป็นทริปที่วางแผนมานานมากแล้วครับคุยกันทั้งคืนเลย <laughs> ว่าจะไปทางไหน
ดูเดี๋ยวนี้ผมก็ติด ท้ายสุดลงกันยับ
<laughs> สุดท้ายก็หลงเหมือนเดิมนะฮะ มีมาม่าด้วยโอ้โหสุดยอด
กินอะไรก่อน ต้องไปหา search ใน Google ต่อ เอาชื่อเรื่องอะไป search
ใช่เดี๋ยวไม่จบ
ดูนั่นยังซามูไรอ่ะ
แอลมอน
กาแฟมาแล้วครับ กาแฟมาแล้วนี่ กาแฟอะไรครับ
ฮะเอสเปรสโซ่
อ้าวไม่ใช่เอสเปรสซี่แล้ว
โอ้โห ไม่ได้รับเลย
โอเค นี่กาแฟ พี่นารากินกาแฟนะครับ4 แก้ววันเดียว
ชา กินชาเดี๋ยว
เชิญครับเชิญ ต้องกินคู่กับน้ำตาลนี่นะครับน้ำตาลปี๊บ
ตาลอ้อย
โอ้โห และด้านข้างของร้านนะครับก็มีจุดให้อาหารปลาด้วยนะก็จะมีพวกปลานิลปลาคาร์ฟนะครับปลาทับทิมนะครับจำนวนมากเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยว่ายมากินอาหารนะครับที่เด็กๆโยนไปให้นะครับเด็กๆก็สนุกมากเลยนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับร้านไร่วรวาสนะครับถ้าว่างก็แวะมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนคลิปของเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปที่อ่างช้างน้ำนะครับน้ำใสสวยมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าอ่างช้างน้ำสวยขนาดไหนนะครับรอชมคลิปต่อไปเลยครับ